สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้อังคาร 25 มิถุนายนนะครับ GoAround ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับเมื่อวานนี้ gold spot rebound ขึ้นมาเล็กๆนะครับแต่ก็ยังอยู่ในกรอบจำกัดเพราะว่าข่าวสารก็ยังไม่มีตัวไหนที่จะเข้ามาได้ที่จะให้ชี้ขึ้นหรือว่าชี้ลงไปนะครับขณะที่ตัวปัจจัยทางเทคนิคเองถือว่าค่อนข้างจะมีความสำคัญในช่วงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับมาดูมุมมองของคุณวิโรสินีว่าแนวโน้มทิศทางการลงทุนทองคำช่วงนี้เราจะวางแผนกันยังไงดีนะครับเพราะว่าข่าวในตลาดนอกตลาดก็ยังค่อนข้างจะเงียบๆเหลือเกินสถานการณ์แบบนี้ถือว่าน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ปัจจัยที่นำตลาดตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนก็ rebound แค่เล็กๆนะครับเป็นสัญญาณที่ดีป่ะครับ
ค่ะ ก็เป็น rebound เพื่อเด้ง sell เนาะ เด้ง short
<laughs> ครับ อือฮึ
จะเป็นฝั่ง short เหมือนเดิมนะคะ
อือฮึ ตอนนี้แนวโน้มตลาดก็กำลังอารมณ์เป็นยังไงครับคุณวิโรสินีตอนนี้
คือตอนนี้อารมณ์เหมือนเคว้งคว้างกลางอากาศอะ ปัจจัยดึงจากข่าวไม่มีให้เขาฉีกขึ้นหรือฉีกลง
<laughs> ครับ
แล้วก็เทคนิค เป็นลักษณะ sideway down ออกด้านข้าง แต่เป็น sideway down นะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาเบรกขึ้นไปแล้ว เขายืนไม่ได้ เขาคืนตลาดหมด
อืม
ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในกรอบ sideway down เหมือนเดิมนะคะ เราก็เลยต้องเล่นเด้งแล้วก็ sell เด้งแล้วก็ short เฉพาะ gold spot นะคะ
อืมๆๆๆกรอบเป็นยังไงดีครับ
กรอบจริงๆเมื่อเช้าเนี่ยเขาเป็นจุด short เรียบร้อยแล้ว 2,330 เหรียญ
อืม
ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ short ตอนนี้เขา rebound ขึ้นมาใหม่นะ ก็จะเป็นจุด
อือฮึ
short ไม้แรก แล้วก็เผื่อถัวเฉลี่ย 2346 นะคะ เป็นจุดที่2
ครับ แล้วก็มาข้างล่างเท่าไรครับ
ข้างล่างเนี่ยแนวปิดจะพิจารณาอยู่2จุด
GP ครับ
2320 กับ 2313 เพราะว่าทั้ง2จุดเนี่ยมันเป็นเส้น trend line ที่ตีจากสามเหลี่ยม
อืม
กรอบเล็กๆ ถ้าเขายังหลุดไปไม่ได้เขายังเป็น rebound เพื่อให้เรา short ใหม่ซ้ำๆของเดิมค่ะ แล้วก็ลงมาปิด แต่ถ้าเกิดเขาหลุด 2313 ไปได้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นจุดวัดใจแหละข้างล่างก็คือ 2293 จุดนั้นแหละว่าเขาจะรอบเนี้ยมาแล้วยืน หรือรอบนี้มาแล้วทิ้ง นะคะ
แต่ก็ยังไม่ชี้ทางชัดเจนใช่ไหมครับคุณวิโรสินี
ตอนนี้ยังค่ะ
ว่า
เป็น sideway down ยังไม่ได้ชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วเขามาเพื่อหลุด แน่ๆ 100% น่ะ
อืม
ยังไม่ชัดขนาดนั้นค่ะ
อือฮึหรือว่าจะขึ้นกลับไปต่อก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันถูกไหม
เปอร์เซ็นต์ของการลงมีมากกว่า เปอร์เซ็นต์ของการเบรกขึ้น
อา ในการพักตัวใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อา ตอนนี้โฟกัสอะไรกันดีครับ
สัปดาห์นี้ไม่มีตัวเลขสำคัญ ถ้าจะเป็น GDP ของอเมริกาวันพฤหัสก็ไม่สำคัญมาก เพราะตัวเลขเขาก็ยัง 1.4 1.3 อะ
อืม
ไม่ได้ฉีกเนาะ
ไม่ได้มีนัยยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ตัวเลขไม่ได้คาดการฉีก ไม่มีนัยยะอะไร แล้วก็ถ้าเกิดเป็น PCE ก็ คอเคลียร์อยู่เท่าเดิม
อืม
2.6 ครั้งที่แล้วออก 2.7 รอบนี้คาดการณ์ 2.6 ก็ดูไม่หวือหวา ก็เลยไม่ได้เน้นเทคนิค เทคนิคน่าจะนำทางได้ดีกว่าค่ะ
อือฮึๆมันเหมือนกับทะเลกำลังสงบๆอยู่ไหมคุณโรสินีจะมีคลื่นใหญ่ไหม <chuckles> จะมีพายุใหญ่ไหม
สงบสงบแบบเนี้ยได้ไม่นานเดี๋ยวจะมีคลื่นใหญ่
ใช่ไหม
แต่ไม่รู้ว่าคลื่นเนี่ยเขาจะพาไปคลื่นบนหรือไปทัวร์ล่างก่อนแล้วค่อยกลับขึ้น
อืม อืมผมสังเกตอาการอย่างนี้หลายทีแล้วนะประเภทแบบว่าเคว้ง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 นี่แบบโอ้โฮคนที่จับทางไม่ถูกนี่ก็เมาหมัดเหมือนกันนะคือแบบเออไปตามนู่นไปตามนี่มันเหมือนกันคิดว่าจะขึ้นมันลงคิดว่าจะลงมันขึ้นอะไรทำนองเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นเทคนิคเอ๊ะเหมือนจะลงเนาะเออแต่มันก็กลับ rebound ขึ้นไประดับหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวพอถึง
อือฮึ ใช่
มันก็ไม่ขึ้นนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
รอข่าวจุดประกายเพราะว่าถ้าเกิดเคว้งๆอย่างเงี้ยลักษณะที่เราทำได้ก็คือเล่นสั้นเล่นสั้นปิดอยู่ในตลาดให้ไม่ใช่อยู่ในตลาดนานๆนะอยู่ในตลาดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะอยู่ได้คือได้
อ๋อ
position มา ถึงเป้าปิดทำกำไรแล้วรอดู เพราะสักพักหนึ่งอะแบบเนี้ยเคยเกิดขึ้นบ่อยๆเคว้งๆๆก็ดีด
อืม ใช่ๆๆใช่ๆๆๆ
ซึ่งถ้าเกิดผิดถ้าถูกทางมันก็ดีมันได้พรีเมียมข้างล่างแต่ถ้าเกิดผิดทางเนี่ยมันจะโดนลากเพราะฉะนั้น
อะฮะ
SL สำคัญ
SL สำคัญอือฮึ
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ใช่ว่าแบบโอ้โฮก็ไปเคว้งแล้วปล่อยให้ตลาดมันลากไปลากมาใช่ไหมถึงเป้าถึงเป้าก็ปิดนะ
ไม่ควรไม่ควร ไม่ควรเพราะตอนนี้มันมีข่าวรอปัจจัยหลายๆอย่างเนาะอย่างข่าวอย่างเมื่อเช้าก็มีการคาดการณ์ของสถาบันใหญ่ๆก็มองทองไป3,000ทั้งที่ตอนเนี้ย
อืม อืม
ทองเขาเคว้งอยู่นะ
อื
แต่ก็ฉุดไม่ขึ้นอะฉุดไม่ขึ้นอะข่าวนี้จบไปแล้วก็มาประเด็นของ
อๆๆๆ
BOJ อีกว่าจะเข้าแทรกไหมเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินเยนเขาอ่อนใกล้ระดับสูงสุดแล้วสูงสุดคือ160เยน
อืม ครับ
ต่อดอลลาร์ตอนนี้มันก็ปาไป157 58แล้วถ้าเกิดเขาแทรกปุ๊บมันจะมีช่วงจังหวะทองดีด
อืม
ดีดขึ้นไปดีดเพื่อลงแต่มันจะดีดเยอะกว่าปกติ
ครับ อือฮึ
ถ้าเทรนปกติถ้าดูเทคนิคอย่างเดียวอะเขาควรจะ rebound ไม่เกิน สมมุติว่าเรามี2จุดเนาะ 30กับ46ควร rebound ไม่เกิน53ภายในวันนี้
ครับ อืม
Trend มันจะไม่เปลี่ยนคือ rebound เพื่อลงมันยังเป็นได้
อืม อืม อือฮึ จะมีก็เขาจะมีเหตุผลในการแทรกแซงไหมอะคุณวัสนี
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผลถ้าเขาจะแทรกก็คือเขาแทรกเพราะว่าค่าเงินเขาอ่อนมันจะมีวิธีการเดียวที่แทรกแล้วได้ผลทันทีก็คือซื้อ
<chuckles>
เงินเยน
อา อะฮะ
ซื้อเงินเยนให้แข็งค่าขึ้นมันจะมีผลทันทีแต่ถามว่ายั่งยืนไหมไม่ยั่งยืนเพราะปริมาณเงินที่เขาซื้อก็ไม่ได้เยอะมาก
อืมก็ไม่เหมือนก็ไม่มากพอเหมือน2ครั้งที่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่ารอบนี้ถ้าจะให้มีเอฟเฟกต์แบบลงได้เยอะกว่าก็ต้องมากกว่า2ครั้งที่แล้ว2ครั้งที่แล้วเขารวมกันน่ะประมาณ9ล้านล้านเยนนะ
โอ้โฮเยอะมากเลยเนาะ
9ล้านล้านเยนใช่เยอะเยอะถ้าเกิดเป็นค่าเงินญี่ปุ่นเยอะแต่ถ้าแปลงเป็นค่าเงินดอลลาร์ถ้าเทียบเท่ากับเฟดอะถามก็เท่ากับเฟดลด
อา
QT อะเดือนหนึ่ง
อาๆๆๆอะฮะ
อืมแต่ทีนี้เราก็ต้องไปแปลงค่าเงินเยนเนาะเพราะว่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
ครับอือฮึ ส่วนตัวคุณวิโรสินีเองครับโฟกัสเรื่องอะไรครับ ให้น้ำหนักให้น้ำหนักเรื่องอะไรดีกว่าให้น้ำหนักเรื่องอะไรมากสุดดีกว่า
ก็โฟกัสค่ะ ตอนเนี้ยให้น้ำหนักเทคนิคเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามี
อืม
breaking news เราต้องตาม breaking news แต่บอกไม่ได้เลยว่า breaking news จะเป็นเรื่องอะไรที่จะเข้ามาก่อน เพราะตลาดกำลังรอ Breaking News นั่นแหละชี้ปัจจัย
อืม
เพราะข่าวในตารางมันไม่มีเลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้น เราไม่รู้ว่า Breaking News ที่เข้ามามันจะเป็น ถ้าเป็นเยนเป็น BOJ Breaking News น่าจะเป็นผลบวกกับทอง แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นอย่างเราเห็น
อืม
อันนั้นไม่ใช่ Breaking News นะ ที่แบบว่าคาดการณ์ว่าทองจะไป 3,000 เหรียญเนี่ย
ครับครับ
ไม่ใช่ Breaking News มันเป็นข่าวพื้นๆ ดูดิว่ามันจะฉุดทองได้ไหม แต่มันก็ไม่ฉุด
อืม
เพราะข่าวนี้มันมีบ่อย
อืมอืม
มีบ่อย แล้วก็เขามีการปรับประมาณการบ่อยด้วย จาก 2,500 2,400 เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ได้ ถ้าตัวเลขมันเปลี่ยน
อืม ก็เป็นงานกระตุ้นตลาดแค่นั้นเองถูกไหมครับ
เปลี่ยนใหม่ได้ ประมาณกระตุ้นตลาดให้เขาหลุดจากกรอบ sideway แบบนี้ให้ได้อะ
<chuckles> ครับครับ
ค่ะ
อะฮะ ทองไทยล่ะครับทองไทย
ถ้าทองไทยเป็นหน้ารอเข้าซื้อสะสม เป็นหน้ารอซื้อแล้ว
ครับ
ไม่ใช่รอขายแล้วขายตามไป
อือฮึ อืม
ก็จะมีแนว 40,100 ถ้าเห็นได้เก็บเลย แล้วก็
อืม
39,800 ถ้าเห็นได้เก็บอีก แบ่งไม้เก็บค่ะ
อือฮึ
จุดละ 15-20% คืออย่างน้อยๆอะ ไอ้ช่วงคอเคลียร์ 40,000 น่ะ เราควรจะมีสะสมในพอร์ตอะ 35-50% นะ
อืมอืม
ถ้าหลังจากนั้นเขาจะหลุดต่ำกว่าอีก ซึ่งเราบอกว่ามันต้องนานอะ ถ้าเทียบ Gold Spot แล้วอะ กว่าเราจะได้เห็น 39,800 Gold Spot ก็ต้องหลุด ต่ำกว่า 2280 อาจจะไป
อืม
65 ด้วยซ้ำอะ
อืม
ซึ่งมันนาน ตอนนี้เราพูดถึงมันไกลจัง
ใช่ๆ
ไกลตัวจัง อะไรเงี้ย
อือฮึๆ
แต่แค่เตรียมตัวเอาไว้เฉย
อืม ผมว่าตลาดเคว้งๆยิ่งน่ากลัวนะคุณวสีเนาะ <chuckles> มันยิ่งกว่าแบบตลาดมันยิ่งกว่าตลาดที่แบบเออมีปัจจัยชัดเจนเนาะมันจะได้เห็นทิศทางชัดเจนว่าเออมันต้องไปแค่นี้มันมีแนวรับเท่าไรแนวรับข้างบนเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆรอ <chuckles> ค่ะ ใช่รอคลื่นใหญ่
ตลาดเคว้งนี่แบบโอ้โฮใช่ตลาดเคว้งนี่คือแบบจะไปทางไหนก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะฉีกทางไหนก็ได้ค่ะ
อือฮึๆก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษตรงนี้ถูกไหมครับ
ใช่ เพิ่มการระมัดระวัง แล้วก็ SL ต่อวันต่อวันเนี่ยสำคัญ
สำคัญนะ
Trend เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนค่ะ
โอเคแล้วถ้าเกิดมีเรื่องอะไรสำคัญรบกวนอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัดด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณวิโรสินีบอกแล้วครับในช่วงราคาที่เคว้งๆอย่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีข่าวนอกตารางเข้ามาเนี่ยอาจจะดึงราคาไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งก็ได้นะครับช่วงนี้ก็มีอยู่หลายเรื่องที่ต้องติดตามใกล้ชิดนะครับทั้ง BOJ ทั้งเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิภาคนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้นะครับการวาง stop loss ถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับแต่ว่าในทางเทคนิคแล้วเองโอกาส sideway down ยังคงมีความเป็นไปได้สูงอยู่นะครับส่วนทองไทยหากย่อมาแถว 40,000 40,100 40,200 เป็นช่วงจังหวะเข้าซื้อเก็บนะครับแถว 40,000 คุณวิโรสินีแนะนำแล้วนะว่าคุณจะต้องมีประมาณสัก 30-50% ของพอร์ตนะครับเพราะว่าแนวโน้มระยะยาวยังคงเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoAround หยิบยกฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ